รถบ้านมือเดียวสภาพนี้ไม่มีอีกแล้วในตลาดนะครับ คันนี้ขายถูกๆนะครับ City Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัว SV Long Top คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ เราขายถูกๆอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ถูกสุดในตลาดด้วยนะครับ ในตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าสีขาวเนี่ย ถ้าเราไปออกมือหนึ่งเนี่ย ต้องเพิ่มเงินด้วย ข้างหน้านะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นโครเมียมของเขานะครับ Honda และนี่จะเป็นไฟ Daytime นะครับ ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี มิติอะไรพวกนี้ของเขาดูทันสมัยมากๆนะครับ ล้อนะครับจะเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับของตัว City เลย เปิดมาที่ด้านข้างนะครับ กระจกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีขาว แล้วก็มือจับประตูเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ แบบนี้ เปิดเข้ามาภายในนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ชมก่อน ต้องบอกว่าสภาพนะแบบอ้อๆเลย คือเหมือนไม่ได้ใช้ไมล์เจ็ดหมื่นจริงหรือเปล่า นึกว่าออกป้ายแดงมานะครับ ข้างในนะครับประกอบไปด้วยหน้าจอ Android นะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ เป็นเบาะหนังมี Airbag ให้ ปุ่ม Start เป็น Engine Start นะครับ ก็คือ power ไฟฟ้า พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น power ไฟฟ้าหุ้มหนังแล้วนะครับ เปิดเข้ามาด้านหลังนะครับปึ๊บ อ่า หน้าตาแบบนี้เลย คือแบบรถมันสะอาดมากอะเบาะแบบ เฮ้ย ต้องโดนแล้วปะคันนี้เนี่ย ผมอยากได้เลย อันนี้เป็นภายในนะครับ ผมเข้ามานั่งข้างในคือแบบแอร์ยังเย็นเจี๊ยบนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังเจ้าของเดิมเขาติดไว้ให้ด้วย บอกแล้วว่าเอาไปใช้งานอย่างเดียว อันนี้พามาชมตัว book service นะครับ ว่าเจ้าของเขาดูแลดีจริงๆนะครับคันนี้ก็เนี่ยครับเจ้าของเขาใช้งานดูแลดีมากๆนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ เครื่องเสียงก็มีให้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมุดประกันและคู่มือผู้ใช้รถนะครับ อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอกสารต่างๆนะครับ ใครที่มาดูรถกับเรานะครับ เดี๋ยวเราพามาชมอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับเป็นสภาพภายในห้องเครื่องของเขานะครับ ใหม่มากๆ และให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเสียง เสียงคือเบาเบามาก นึกว่ารถไฟฟ้านะครับ ให้ดูน็อตนะครับ น็อตไม่แกะน็อตเดิมนะครับ รถบ้านนะครับ เจ้าของมือเดียวขายเองนะครับ เข้าศูนย์ตลอด ไมล์เจ็ดหมื่นนี่มีประวัติทุกระยะนะครับ เนี่ยคือข้างในภายในสะอาด ครบทุกอย่างนะครับ คือสภาพแบบซื้อไปไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอาไปใช้อย่างเดียวพอนะครับ เดี๋ยวมาที่ด้านหลังนะครับ จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์มาให้กับตัวรถอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นครีบฉลามที่มาจากโรงงานนะครับ ในตัว เอส วี มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ สอง จุด กว้างขวางนะครับ เบาะปรับพับแยกได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ แล้วก็พับระนาบได้เลย วางของสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับ เซลล์ก๊อฟ ก็อย่างที่บอกไป รถแบบนี้สภาพแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วในตลาดนะครับ